สวัสดีครับ มาพบกับผม Dark Group ที วี นะครับ ก็ในวันนี้ เราจะมาแบบว่าสู้กับซอมบี้แต่ก่อนอื่นต้องซูมก่อนครับ อาจ้ะโฮโฮโฮ ทำอะไรได้ ก็อาวุธที่ผมใช้ฮะ ก็คืออันนี้ครับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ หนึ่ง ฮะ พลังยิงฮะ สองหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด อา แล้วก็อาวุธรองอ่ะ ก็เป็นเลเวลสี่สิบ ไอเนี้ย เอ สิบสอง พลังยิงสองหมื่นหกกว่าอ่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาอ่ะรับก่อนรับก่อน เดี๋ยวเสียเวลาฆ่าบอสซอมบี้ฮะ จะมาเล่นง่ายๆกันก่อนนะครับ เพื่อผมจะได้สะสมอาวุธม่วงนี่นะครับ ที่แบบว่าอาวุธม่วง แล้วก็จะมาไปกันเลยฮะ โกโกโกผมเป็นซัมเมอร์อยู่คนเดียวเองครับ อ่าตรงนี้นะครับคือผมที่มันมีจุดขาวๆเนี่ย ผมวงอยู่นะ ผู้หญิงนะครับเป็นผม ผมว่าก็ มันแบบว่าใช้แบบว่าใช้น่ารักน่ารักดีนะ แล้วใช้เพราะว่าผู้ชายมันก็มีตัวเดียวแล้วเดี๋ยวว่าที่บ้านเขาก็มีคนใช้กันแล้วอ่ะ ผมก็ นะผมเขาก็ใช้ผู้หญิงนะ ผมก็เลยไม่อยาก ก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยทั้งบ้านนะ ไม่มีใครซ้ำกันเลยครับ ผมก็เลยจะเอาตัวนี้อ่ะ
ตอนฝึกซะแล้ว
โอ้โหแล้วแต่แล้วแต่ไม่ว่ากัน แต้มใครนำนะ แต้มใครลองนะ แต้มใครลองนะ แต้มใครลองนะ
แจ้งเตือนทุกคน มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า เฮ้ เรียกฉันว่าตำนานสไนเปอร์
ได้ไม่ว่ากัน โอ้ เอ็กช็อต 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 โอ้ มาเลยไอ้หนู
เฮ้ เรียกฉันว่าตำนานสไนเปอร์ปืนเดือดได้หรือยัง
เอ็กช็อต ยิงตัวใหญ่ก่อนครับ แต้มเยอะดี อันนี้เป็น part ที่หนึ่งสำหรับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็น part ที่หนึ่ง เป็นคลิปที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อกันอีก เพราะว่า มันก็ไม่ได้ว่าจะถ่ายได้เยอะๆนะครับ คลิปหนึ่ง ก็มันก็ขออภัยที่ต้องทำหลาย part เพราะว่าบอสมันมีหลายตัว ก็จะไปถึงด่าน ไว้นั่นนะโห อยู่ตรงนี้ยิงสบาย แต้มพุ่งรวดเลย เอ็กช็อต อีโน อีโน ใครลองนะจ๊ะ ใครลองนะ อยากรู้จังเลย
ลุยต่อเลย เพื่อนร่วมทีม เตรียมพร้อมต่อสู้
สามนาทีสามนาทีสามนาทีเยอะ
แจ้งเตือนทุกคน มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า แจ้งเตือนทุกคน มีสัญญาณพลังงานระดับสูง
มาแล้ว โอ้ บอสมาแล้ว เอ็กช็อต ไม่โดนไม่โดน มาแล้วฮะ ปุ้ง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 
ตรงเป้าเลย
เอ็กช็อตที่สอง
ร่วมมือได้งดงามมาก น่าตื่นเต้นที่สุด
ที่สองที่สองที่สองจ้า โอ้โหเราจะที่เราจะต้องชนะชนะนะมีมันไม่ยุติธรรมนะ
ไข่กำลังจะฟักตัวแล้ว ทำลายพวกมันเร็ว
เอ็กช็อต ผมว่าเราแอบทำลายใครกันดีกว่า ไม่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  ดับเบิลติว ต่ำ ร้องซะน่ากลัวเชียว เอ็กช็อต ยา มาป้องกันอะไรเนี่ยเอาตีไปเลยก็ได้ ป้องกันผมหมดเลยอ่ะ โอ้ เอ็กช็อต เอ็กช็อต มาแก้วมาแก้ว ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู บอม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 เอ็กช็อต
ลุยต่อเลย go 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 go
go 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 เลือดเต็มมาเลือดเต็ม เอาก็มันนี่เราทุกโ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 กเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
เพื่อนร่วมทีม เตรียมพร้อมต่อสู้
ลูกโชว์ฮัลโหลฮัลโหล เอ็กช็อต แต่จะไม่โดนระเบิดแน่นอน โอ้โห นัดเดียวจบ อย่าบอกนะว่า
แจ้งเตือนทุกคน มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า แจ้งเตือนทุกคน มีสัญญาณพลังงานระดับสูง
มาแล้ว เฮ้ยไม่โดนเรานี่หว่า
ศัตรูมีอำนาจการยิงสูงมาก เพื่อนร่วมทีมเสร็จมันแล้ว
รบแบบซุ่มโจมตี
คืนชื่อพวกเขาเร็ว
ไอ้ยาไอ้ยา
เพื่อนร่วมทีมเสร็จมันแล้ว คืนชื่อพวกเขาเร็ว
แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอ็กช็อต
เพื่อนร่วมทีมเสร็จมันแล้ว คืนชื่อพวกเขาเร็ว
ในเวลาแกต้องโดนค่าเอ็กช็อต ยังไม่โดนเว้ย
เพื่อนร่วมทีมเสร็จมันแล้ว
ยาเอ็กช็อต
คืนชื่อพวกเขาเร็ว สวยมาก
dark wolf นี่ครับขึ้นชื่อผมนะเฮ้ย
ร่วมมือได้งดงามมาก
ได้มาแล้ว อาวุธม่วง ได้มาแล้วนะ ได้นี้มา ก็โอเค โอเค โอเค ลูกโกโชก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ